ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเยี่ยมบ้านนอกวันนี้ผมกับหลานชายของผมนะครับผมอ๋อมอ่ากำลังจะเดินทางไปนานะครับ ดูบรรยากาศครับผม เดี๋ยวให้ปูมะพร้าว ไปแจ๋วไป
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้พ่อหนูค่ะ นี่วัวค่ะอยู่ในคอกโอ้สวนเยอะอยู่ ไปเราไปปลูกมะพร้าวกันค่ะ เดี๋ยว ป้าบอย
มาที่หลักกล้องไกลที่หลัก
ออมน้อย
เดี๋ยวห้องจะปลูกข้าวนะครับ
สมาชิกหมู่ปลูกข้าว <laughs> อันนี้พ่อหนูจ้ะ บอย <laughs>
เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะปลูกสวนไหน มองห้วยเราลงไปมองแล้ว ครับผม มาเอา น้ำแรง แล้ว ต้องบอกก่อนนี่คือบรรยากาศบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอก อ๋อก็ต้องอยู่ในเมืองมากมาย ว่างก็กลับมาเที่ยวบ้านนอก อย่าลืม อันนี้คือร่ม หลังจากที่เราปลูกต้นมะพร้าวแล้วนะครับ อ่า เป็นไอเดียไอเดีย ไอเดีย พื้นบ้านเลยนะครับนี่ ไม่ให้มันตายครับผม นี่ครับ อันนี้คือการต่อยต้นมะกอกนะครับ ต้นมะกอก นี่ให้เจ้าของสวนนะครับ มันต่อยเอาครับผม นี่ นี่นะครับ เมื่อนั้นจะเป็นสี่ครับมะกอกเอาไปใส่ตำบักหุ่งครับนี่มะกอกปลา ของบ้านอีสานบ้านเฮาครับ นี่นะครับเด้อ นี่ครับได้แล้วครับมะกอก ได้เป็นถุงหมดแล้วครับนี่นะครับ เอาใส่ตำบักหุ่งครับผม มะกอกมะกอกของบ้านเฮาครับ แล้วจะเก็บอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เบิดแล้วครับ อีกต้นหนึ่งครับผมไปเก็บของหน้าข้าเจ้าครับ ครับผม นี่ครับ ต้นผักขี้เหล็กครับผม อ่านี่คือต้นผักขี้เหล็ก นะครับต้นผักขี้เหล็ก นี่ครับ นี่คือต้นผักขี้เหล็กครับผม นี่ นี่ครับ ผักขี้เหล็กขาวครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บ ไปต้มกิน เอาเก็บผักขี้เหล็ก ครับ นี่แก้โรคเบาหวานครับผมนี่เจ้าของสวนครับ แต่ก่อนต้นมันต้นใหญ่ครับ นี่มันหักลง มันกำลังขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ ผักขี้เหล็ก เดี๋ยวเราจะไปกินอีกต้นหนึ่งนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา นะครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับผม บ่มีตึกราบ้านช่องครับ นี่ธรรมชาติ บ้านนาของเฮาครับ นี่ครับบอกก ต่อยมาสดๆเลยครับผม บอกกครับผักขี้เหล็กครับผมโอ้ยเข้ากันดีเนาะเอา ใครแบบออมได้เฮ็ดออม นี่บ่เก็บเลยเวลาเก็บมาเลย คือว่าเฮ็ดยังนี่ เฮ็ดดินครับผม เย่มา
ขาขาดครับ
ขาขาดเลยครับ เฮ็ดดินนะครับผมสองดอกกินได้ครับผมเอาไปจี้กินครับผมนี่ครับผม เรียบร้อยครับผมเฮ็ดสุดยอดหลายไปฮะ เอาขาไปน้ำจ้า ข้าวบะอื้อนะครับหรือว่าข้าวฟักทองนะครับ นี่ครับ นี่หน่วยมันพร้อม นี่ครับนี่ นี่บะอื้อนะครับเด้อนี่ มีหน่วยหนึ่ง นี่ครับ ต้นบะอื้อครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีงัวนะครับ มีงัวอยู่ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับเป็นงัวของพ่อตานะครับ ซื้อมา หมื่นหนึ่งครับผมตอนนี้มีคนมาถามซื้อเราหมื่นห้าแล้วครับ ครับผมงัวได้ออม เขาโอเค นี่ครับ มีงัว มีคนมาให้แล้วครับมีราคาหนึ่งเป็นงัวพันหูนะครับผม หูมันจะยาว